นั่งค่ะนั่ง
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
กลับก่อนนะคะ
ป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดล้มมานะคะ
อ๋อหายไวๆนะ
บอกว่าหมอบอกไม่เป็นอะไรแต่เดินไม่ได้
อืม
อืม
แล้วปกติใช้ไม้เท้าถึงจะเดินได้เหรอพี่ คุณแม่ คุณแม่อะฮะ
ใช้รถเข็น
ใช่ค่ะ
คุณแม่ใช้ไม้เท้าถึงจะเดินได้
อืม ใช่
แล้วถ้าไม่ใช้เดินได้ไหม
แต่ตอนนี้คือไม่ได้
ไม่ได้เลยตอนนี้
ต้องนั่งรถเข็นรถวินแชร์
นี่คุณพ่อ
พ่อค่ะ
อ๋อ มาทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณคุณแม่อธิษฐานเอานะอธิษฐานหลวงพ่อปานหลวงพ่อดูนะ
นั่งนั่งนั่งยังไงอะแม่นั่งนั่งขัดสมาธิ
เอออธิษฐานให้ร่างกายดีเลยอะไรเงี้ย ได้สบายสบายๆฮะอ๋อนั่นไม่ลงเอาแค่นั้นก็ได้ค่ะเออ
เดี๋ยวพี่พรุ่งนี้นะพี่สอนเนาะ
พี่ไปทำสักคนละสามร้อยก็พอนะวัดไหนก็ได้ชำระให้จบนะป่านะ อันนี้พี่เป็นอะไรมา
หนูยืนนานไม่ได้
อ๋อยืนนานไม่ได้
นั่งนานก็ไม่ได้ปวดหลัง
นั่งนานก็ไม่ได้
เป็นกระดูกหลังทรุดอะค่ะ
นะ
ตาก็มองไม่ค่อยเห็น
ขอ แม่ก่อนนะจ้ะจ้ะ
มาสองคนเหรอสองคนไหน
เดี๋ยวพี่ไปทำบุญนะ คุณแม่อ่ะถอยถอยถอยออกเลย ลุกเลยแม่ ลุกเลยไม่ต้องใช้ไม้เท้า ลุกเลย เสกให้หมดแล้ว นี่หลังเคลื่อน หลังอะเคลื่อนสามท่อนนะ ผมเสกให้หมดแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ต้องจับใครเลย ลุกเลย
อืม
ดีอ้าวหันหลังมา หมุนพลิก คุณแม่พลิกนี่ ผมอยู่ข้างหลังนี่ ค่อยๆค่อยเอาเดินไปข้างหน้า
เดี๋ยวนะคะ
เอาเดินข้างหน้าก่อนแม่เอาเดิน เดินไปข้างหน้าดูไปนั่ง เดินไปนั่งแม่ เดินไปนั่ง นู่นเดินไปนั่งเลยแม่ เดินไปนั่ง ดี เดินเลย ดี ดี นั่งเลย นั่งสบายสบายเออ เมื่อกี้พี่บอกต้องใช้ไม้เท้าถึงจะเดินได้
โอ้ ต้องใช้ไหม
นี่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ถูกต้องไหม
ไม่เคยเลยเพิ่งจะใช้นี่แหละ
ดีแล้วลุกขึ้นเลย
เพิ่งจะไม่ใช้ไม้เท้า
ลุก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  ที่ต้องใช้ไม้เท้าเพราะกระดูกหลังเขาเคลื่อนเข้าใจความหมายไหม
แต่หมอทำไมไม่บอก
หมอผมไม่รู้
อ๋อเหรอ
ผมไม่ใช่หมอ ผมเป็นผี
ไม่หมอหลวงไม่ใช่หมอนี้
เข้าใจไหม
หมอน่าจะบอกเออกระดูกหลังเคลื่อนอะไรไม่เป็นไม่เอ็กซ
หมอหลวง
ฟัง
เรย์ไป
ก่อนมาใช้ไม้เท้า
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช้เดินได้ไหม
ไม่ได้
เดินมา
ต้องนั่งรถวินแชร์ค่ะ
เดินมา อ่า
ไม่นานนะจ๊ะ
อะ เดินได้ไหม
ได้
ต้องใช้ไม้เท้าไหม
ไม่ต้อง เก่งแล้ว
เออแล้วทำไมไม่จะทำไม
เนี่ย ไม่ ไม่เคย
อะ
ไม่เคย
เออเคยไม่เคยไม่รู้ แต่เราดูเราดูวิทยาศาสตร์
ใช้เลย
วิทยาศาสตร์คือก่อนมาต้องใช้ไม้เท้า
คุณยายดีใจเดินได้
ถ้าหลังจากผมทำพิธีให้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
อ้าวใครว่าดีขึ้นแล้วยกมือขึ้นอ้าวจบแล้วจะให้ทำอะไรอะ ไม่ต้องทำแล้ว ดีแล้วคุณป้า ดีเออ รับพลังรับพลัง
พลัง
ให้อายุยืนยาวให้คุณป้าอายุยืนยาว
พลังวิเศษ
เออดีไหมปาฏิหาริย์ไหม
ค่ะ
ปาฏิหาริย์ยังไง
ปวดปวด
ปาฏิหาริย์ยังไง
หมอ
ดียังไง ชอบชอบไหมดียังไง
ชอบค่ะแต่ไม่รู้ว่า
พ่อมันขยับไม่เฉย
ฮะ
ยังไง
ตรง
ไม่รู้ว่าทำไมถึงเดินได้อะไร
อ้าวไม่รู้ว่าทำไมถึงเดินได้อ้าวไหนตอบดิทำไมถึงเดินได้
พลังวิเศษ
ก่อนมาใช้ไม้เท้า
ใช่
หลังจากผมทำพิธีให้เนี่ยเสกให้เนี่ยทำไมถึงเดินได้ ใครตอบหน่อยสิทำไมถึงเดินได้
เจอพลังวิเศษ
ฮะ
เจอพลังวิเศษ
เจอพลังวิเศษ ก็ไม่รู้
ไปทำบุญ
เราก็ไม่รู้
ไปทำบุญนี่ต้องให้แม่ไปทำเองหรือว่า จบเงินก็ได้ค่ะ อ๋อจบเงินใช่ไหมคะ
เออ จบแล้วเราก็ทำให้ก็ได้
ค่ะ ทำด้วยไหมคะ
เอ้าจบไปแล้วหนึ่งร่างนะ
อันนี้พ่อค่ะ
ทำพร้อมกันเลย
เอาทำพร้อมกัน คุณพ่อเป็นไร
ขาชาเจ็บหลัง
เอ้าหันหลังมา
ชา
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
พ่อตาก็ไม่ค่อยดีด้วยค่ะตาบอดข้าง
อ้าวตาไม่ดีมองข้างหน้าเห็นชัดไหม
ชัดครับแถบ
ฮะ
แถบไม่แถบนี้ไม่ชัด
ตตอนนี้มองชัดไหม
ทางซ้ายชัดทางขวาไม่ชัดครับ
เอาหลับตา ขอขออนุญาตลงไปเวียทานนะ เอาลูกอมจี้ที่ตาวางที่ตา
ลูกอมพ่อที่มืออะ
ลูกอมที่คออะ
ลูกอมอะเอาวางที่ตา
เออ หลับตา หลับตา
เอาออกทำไมล่ะ
อ้าวเออได้เหมือนกันไม่เป็นไร
ระวางตาที่มองไม่เห็นน่ะ
หลับตาหลับตาแล้ววางเฉยๆนะ เออ เอาเอาเอาลูกอมออก มองข้างหน้า ปิดตา ปิดตาดู มองชัดขึ้นไหม
ครับดีกันครับ
ฮะ
ดีครับ
ชัดไหม
ครับ
อ่า นี่ตาชัดแล้วนะ
ครับปวดมากเลยเท้าชา
หลัง ขออนุญาต ขออนุญาตเอาเท้าเคาะหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
กระดูกหลุด
อ๋อ
เดินไม่ได้เลยเหรอ หรือยังไง
พ่อเดินได้ค่ะ
ได้ครับ
ปวดใช่ไหม
ปวดนะ
ปวด
ปวดตรงไหน
ปวดตรงมันเอวกับเท้าชาครับ
เวลาเดินปวดบั้นเอว
ครับ
กลับตรงไหนป๋า
เท้าชาครับ
เท้าชา
ค่ะชาตลอด
ครับ
<laughs> ทำกันเท่าไหร่เนี่ยเจี๊ยบลุกเลยป๋าลุกเดิน
ครับ
ตรงหมดแล้วเสกหมดแล้ว เดิน เป็นยังไง
ครับ
หายปวดยัง หายปวดหรือยัง
มันต้องเดินประมาณสักยี่สิบเมตร
อ่ะเดินยี่สิบเมตรอ่ะเดินไปยี่สิบเมตร เดินไป เดินไปเดินมา เออ
หาย
เดินไปเดินมา
เดิน
เสื่อมเสื่อม
เสียว
ฮะ
เปล่า
ให้ชายังให้ชาไหมพ่อ
อะไรนะ
ครับ
ตอนนี้เป็นไง
หายแล้วครับ
หายแล้ว งงไหมทำไมหายได้ไง
ให้แล้ว
งงไหมหันหลังไปนะงงไหมป๋าทำไมหายได้ไงทำไมไม่ถึงหายอ่ะ
ครับ มันมันหายแล้วครับ
ให้ปวดร่างแล้ว
เออ แล้วมันหายได้ยังไงเล่าให้ผมฟังดิทำไมมันถึงหาย
หมอหมอคงจะ
หมอวิเศษ
หมอวิเศษจะเยอะ
เอ้าปรบมือให้คุณลุงหน่อยเร็วอ้าวตาพี่บ้างมันจะได้หายสงสัย
ครับ
เออ เอ้า